สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ น้ำเต้าหู้เฉาก๊วยสูตรเจ ขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีน้ำเต้าหู้ มีเฉาก๊วย และก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ช่วงนี้ใกล้ๆเทศกาลกินเจนะครับ เครื่องดื่มที่เราจะแนะนำวันนี้นะครับ น้ำเต้าหู้เฉาก๊วยนะครับ น้ำเต้าหู้สูตรเจนะครับ รสดั้งเดิม ยี่ห้อโทฟุซังนะครับ ต่อไปก็เฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยก็สูตรเจนะครับ ยี่ห้อสีลำทับนะครับ เป็นสูตรเจแล้วนะครับ น้ำเต้าหู้โทฟุซัง และก็เฉาก๊วยสีลำทับ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ ต้องเป็นสูตรเจนะครับ โอเคนะครับชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ